ได้หูหมูมาจักสิเฮ็ดเมนูหยังพี่น้องเอ้ย ล้างไว้ก่อนสิเฮ็ดเมนูหยังถ้าติดตามชมเด้อจ้า เป็นหูหมู หูหมูหัวหมูจ้ะ จะทำเมนูอะไรกินดีนะวันนี้ อันนี้ก็สิมีเห็ดมานำเด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิเอามาหั่นแล้วลวกกินกับอันนี้เมี่ยงหูหมูดีกว่าจ้ะมื้อนี้เมนูมื้อนี้สินำเสนอเมี่ยงหูหมูจ้า เฮ็ดเมี่ยงหูหมู จักสิเฮ็ดหยังกิน เฮ็ดเมี่ยงหูหมู กินเมี่ยงหูหมูนี่ล่ะจ้าบ่มีหยังกิน เมี่ยงหูหมูจ้า หั่นเห็ดแล้วเราก็สิเอาไปล้างเด้อจ้าล้างเราก็สิเอาทำการเอามาลวก ลวกไว้จ้ะ อันนี้ก็สิล้างผักไว้เด้อจ้าล้างผักไว้จัดจาน ผักสดๆเลยจ้า ล้างไว้จัดจานกินกับเมี่ยงหมูจ้าล้างเสร็จแล้วเราก็จะไปทำน้ำจิ้มนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็สิล้างผักแล้วเด้อจ้าล้างผักแล้วแล้วเราก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อเลยเด้อจ้า วัตถุดิบหลักของการเฮ็ดน้ำจิ้มเด้อจ้าของการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะก็จะมีรากผักชีพริกแล้วก็มะนาวนะจ๊ะกระเทียมจ้า เด้อจ้ามุกดาสิพาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อจ้าสูตรมุกดาน่ะสิใส่อันรสดีนิดนึงจ้าแล้วก็น้ำตาลแล้วก็แป้งนัวตามด้วยน้ำตาล แล้วก็ตามด้วยแป้งนัวนะจ๊ะใส่ตามที่เราชอบเลยจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลานะจ๊ะ เอาตามที่เราชอบเลยนะ เอารสชาติที่เราชอบเลย แล้วก็น้ำมะนาวคั้นสดๆนะจ๊ะ เอาเฮ็ดกินเองเด้อจ้ะพี่น้องบ่ใส่ถุงมือก็อย่ามันบ่เป็นหยังดอกจ้ะ <laughs> เฮ็ดกินเอง แต่ถ้าเราไปเฮ็ดขายเราก็ต้องใส่ถุงมือนำจ้ะ อันนี้ก็สิใช้วิธีการเอาไปปั่นเลยเด้อจ้ะ อันนี้คือปั่นน้ำจิ้มแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง หือน้ำจิ้มน้ำจิ้มมื้อนี้เด็ดแฮงจ้า อันนี้ก็สิเป็นสีสันน้ำจิ้มจ้าเด็ดแฮง อันนี้หูหมูเราก็สิทำการต้มเอาเด้อจ้ะพี่น้องมันจะง่ายต้มสุกแล้วเราก็สิเอามาหั่นให้มันเป็นชิ้นๆจ้ะให้มันเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นๆเลยจ้า จะกินแบบเป็นเมี่ยงนะจ๊ะ กินกับพวกผัก ผักสลัดแก้วอะไรประมาณนี้ พวกผักสลัดแก้วจ้า เมนูวันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงหูหมูนะจ๊ะกับน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรของมุกดาเองจ้า ได้หลายเติบจ้ะพี่น้องเอ้ยซื้อมันมาสองโลอันนี้ต้มแค่อันเดียวเลยจ้ะยังอีกเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ ขออนุญาตไปจัดจานก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็คือหั่นเสร็จแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นหูหมูนะจ๊ะพร้อมการพร้อมทำการรับประทานเลยจ้า หูหมูนะจ๊ะยั่วๆจ้า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาอาหารของเรานะจ๊ะทุกคน มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า เมี่ยงหูหมูเด้อจ้าก็สิมีหูหมูมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีผักจ้าแล้วก็มีเห็ดลวกเด้อจ้า พร้อมทำการกินกันแล้วนะจ๊ะพากย์เสียงไปน้ำลายไหลไปพี่น้องเอ้ยหิวแฮง อันนี้คือหน้าตาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้าพี่น้องมาพันเหมียงหมูน้ำสาวมุกดาเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นผักสลัดจ้า แล้วก็ผักหอมป้อมเด้อจ้าก็สิเป็นหมูสามชั้น แล้วก็สิใส่เห็ดลงไปเด้อจ้าพี่น้อง ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเลิศๆเด้อจ้า เลิศๆฉ่ำๆมาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า